ลงได้แล้ว ไอ้กอง โอ้ ดูหินนี่ทุกคน แบบเนี้ยแล้วเราขับไป ดูครับนี่มุมกว้างครับทุกคนดูความโอ้ความโอ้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  นี่ครับตอนนี้ขาเราเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคน ทุกคนอยู่ที่ไหนเนี่ยชุดพร้อมมาก
เพิ่มมาทำอะไรครับวันนี้
มองใหญ่เลยมาทำอะไรครับวันนี้ ขี่ ATV แบบนี้เลยทุกคน เอาแล้วเพิร์ธ
เป็นแบบที่โคนเลย
ใช่ลุยนะเพิร์ธจะเป็นคนขับหรือเปล่า
เราจะเลือกคันสีอะไรดีเนี่ย
เพิร์ธพร้อมเพิร์ธอยากเลือกสีน้ำเงินนะตอนนี้เพิร์ธพร้อมมาก
ดูดิว่าจะได้สีน้ำเงินเปล่า
รอคิวอยู่เพิร์ธกำลังรอคิวเลือกรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปขี่ ATV ให้ทุกคนได้ดูกันเป็นครั้งแรกของน้องเพิร์ธเลยใช่ไหม
ไปขี่เองเลยเหรอ
เราจะลองขี่เองโอเคไปกันครับ เริ่มเริ่มเลือกรถแล้วครับเฮ้ยคันนี้ไหมสีน้ำเงินนะวะอ้าวขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวแม่จะนั่งข้างหลังตรงนี้กับน้องเพิร์ธ
นั่งได้นะ
พร้อมยังครับ อ้าวไม่ได้นั่งข้างหน้าหรอเอ้ารู้ว่าเพิร์ธจะนั่งข้างหน้านะเนี่ยไปเดี๋ยวเราขึ้นกันแล้วถ่ายกล้องหน้าเนาะ นี่ตอนนี้แก๊งเราพร้อมแล้วนะครับแก๊งเรามีทั้งหมดสิบสามคู่นะครับมาตีอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหมหมวกลายๆ
สามคัน
ใช่นานุกกับมาตีตรงนู้นนี่ครับย่าเราเป็นคันสุดท้ายของทีมเราของแก๊งเรา ยายอยู่ตรงนี้ครับยายเรียกย่าตลอดเลยนึกว่าแบบคุยกับมาติน นี่กำลังเป็นขั้นตอนการสอนการขับนะครับ เบรกอยู่ด้านซ้ายมือครับไหนอ๋อเบรกอยู่ด้านโน้นนะครับนะครับอุ้ยกดปุ่มสตาร์ทแล้วเพิร์ธตื่นเต้นไหม อุ้ยตื่นเต้นมากตอนนี้เราสตาร์ทแล้วนะเราจะออกตัวแล้วทุกคน พี่หวัน
ดูข้างหน้าเขาไปกันแล้ว
ไปแล้วเขาไปแล้วไปแล้วแก๊งเราไปแล้วแก๊งเราไปแล้วเขาจะปล่อยไปทีละแก๊งนะครับ ไป ว้าวว้าว
เว้ย
ลงได้แล้ว ถ้าแม่ขี่มีหวัง
มีหวังเป็นไง
ไม่รอด เขาเห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาตินอยู่นู่นเดี๋ยวเราต้องขับขับไปเรื่อยๆลูกอืมฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ
เราทิ้งกันหน่อยเราทิ้งหน่อย
เอาเราทิ้งระยะหน่อยเพราะว่าแต่ว่าต้องเพิ่มใส่หมวกอยู่นะ เฮ้ยหลุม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 
เราลงหลุมเลย
อ้าลงหลุมอ้า ลงหลุมไปแล้ว
ไม่ขี่ตามกันเกินเนี่ย
ไปไปไปปื บึ้นโอ้ยเพิร์ดดูความหลุมความหลุมอย่า โอ้ยกองสั่นหมดแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องเพิร์ดเลยนะครับแต่แม่เคยขี่แล้วครับแม่ขี่เองแล้วไม่รอดครับเลยต้องให้ป๊าป๊าเป็นคนขี่ดีกว่าครับ โอ้ มีอะไรเกิดขึ้นครับ คันนับปิ่นครับ ออกชนกันเข้าป่าครับเข้าป่าไปชนกันครับสองคันนั้น เข้าป่าไปชนกันเหรอโอ้ยกองโอ้ย กองเกือบไปแล้วมัวแต่มองเขา อะไรก็ไม่รู้ กอง กองเข้าข้างทาง
เกือบ
เฮ้ย ถ่ายทันอยู่ ข้างหลังอุ้ยลุยน้ำเพิร์ดช็อตลุยน้ำมาแล้ว อ้าวมีคนตกลงไปข้างทาง หรือเขาตั้งใจไป
บอกว่า
อ้าวอ๋อตกลงไปต้องระวังนะตรงนี้ทุกคนป้าต้องขี่ระวังระวังนะ
เว้
เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะ
ย
เฮ้ย โอ้ยดีนะนะนุกขับเป็นนนมาตินไปนู่นแล้วมาตินคันหน้ารอดแล้วมาตินรอดแล้วหนึ่ง ไปไปไปแก๊งเราตกไปแล้วหนึ่งเติมคันเร่งไว้เขาบอกครับ ดูดิครับจะรอดไหมครับเราอุ้ยลุยน้ำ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  อุ้ยเรามาลุยตรงที่มันเป็นแบบทางวิบากอะอ้ามีก้อนหินนะแล้วก็เป็นน้ำน่ากลัวมาก โอ้ มาตินไปยังออกมาตินอยู่นี่ รอดไหมเนี่ยอ้วน นี่มาตินอยู่นี่เพิร์ด ลงถังเลยโอ๊ย น่ากลัว น่ากลัวมากเพิร์ด ตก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 มาแล้ว โอเคสวยงาม อุ้ยเพนเก่งมากเลยบอกมือหน่อยมาได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลย ตอนนี้นะครับน้องเพิร์ดกำลังจะพยายามมานั่งข้างหน้านะครับอยากนั่งข้างหน้าครับอุ้ยสูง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 
แม่กรีดทำไม
น่ากลัว
แม่จะกรีดทำไม
เฮ้ยเพิร์ดดูทางเพิร์ดดูทางนี่ โอ้ย
แม่จะกรีดทำไม
จบนี่แม่ต้องเป็นลมเออ
ให้แม่ขี่เองนะ
โอ้
เอาไหมเพิร์ด
ยไม่ได้ตั้งแต่เนินแรกแล้วเพิร์ด
ให้แม่ขี่อีกรอบ
สนุกนะจริงแล้วถ้าคนขับเป็นแล้วก็สำหรับคนนั่งแต่ถ้าอุ๊ย โอ้โดนอีกแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่ขับ ไม่เป็นแบบแม่ก็คือไม่ได้ ไม่ไหว กลัว ตก สาวๆครับ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยใจเย็น พี่เพนเก่งอ่ะขับมาได้อ่ะสุดยอดเลย
กว่าจะขับได้
น้าพายยังไม่กล้าเลยกลัว
ตอนแรก ถึงประมาณสามรอบ
นู่นมะนาวอยู่นู่นข้างหลัง มาสูงมากกลัวมากน่ากลัวน่ากลัวพี่เพนมาไหม โอ้โหพี่เพนซิ่งอ่ะเลิศเลิศ นี่ครับตอนนี้ขาเราเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคน นี่ โอ้โหดู นี่ตอนนี้ขาเราเป็นแบบนี้ครับ เละครับ
บังอยู่
ตัดภาพกลับมาที่น้องเพิร์ธครับ
มันสูงไหมกล้องหน้า
ว้าว
โอ้
โอ้ข้างหน้า โอ้ยโหดร้ายค่ะลุนเอาอีกแล้วทางแบบนี้มาอีกแล้ว ทางเมื่อกี้ตรงที่มันเป็นตรงนั้นน่ะก้อนหินตรงนั้นน่ะเป็นทางที่กลับกันน่ะใช่ปะ โอ้ โหยากนะทุกคน น้องเพิร์ธขับด้วยความยากเย็น ดูดูเจ้าหน้าที่เขาขับแบบอย่างพิ้วเลยพิ้ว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 เลย อ่ะ โอ้ ดูหินนี่ทุกคน แบบเนี้ยแล้วต้องขับไป Adventure มาก โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยกล้องสั่นมากทุกคน ไม่รู้ถ่ายไปได้จะเห็นอะไรหรือเปล่านะกล้องสั่นมาก ดูครับนี่มุมกว้างครับทุกคนดูความแบบโอ้ความโอ้โอ้โอ้ โอ้ พี่เพชรรอก่อนนะอย่าเพิ่งมา โอ้ แรงๆหน่อยพี่โอแรงๆหน่อยโอเคพี่เพชรสู้ๆต่อรอหลัง นี่เพชรมาแบบนิ่มนวล สุดยอด เยี่ยม เก่งมากสาวๆว้าวสูง เพชรระวังนะ โอ้ สุดยอดโอเคทุกคนสิ้นสุดการเดินทางครับตอนนี้ถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเราอ้าวน้ำปิ่นมันไม่ได้มาด้วยเลยไปอีกทางหนึ่งมาเหรอ เออมาอยู่ข้างหน้าเราได้ยังไงอะ ขอดูสภาพทุกคนดูขาป้า นี่ขาแม่ ไหนพี่ป้อนสภาพ พี่เพนเก่งมากเลยอะ
เจ๊เป็นคนขับนะแต่มึงไม่เปิดแต่ดูฉันสิ
มาร์ติน เป็นไงบ้าง
ไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้ดูหน้ามาร์ตินดิอย่างนิ่งอ่ะไหนดูดิ
คนนี้เริ่มเข้าปากคือ
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เกือบหลับครับ
เกือบหลับโอ้โหมันมันฟินเหรอครับลูกมันตื่นเต้นขนาดนี้ลูกฟินเหรอครับ
มันเขย่าครับ
อ๋อมันเขย่าครับจะหลับเลยครับจะหลับอย่างเดียวครับ